ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมมาสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี
R U Phone จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแบรนด์ชั้นนำทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์เสริมแบบครบวงจร ราคาถูกคุณภาพดี พร้อมบริการหลังการขาย ดูแลใส่ใจให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน R U Phone ยังเป็นศูนย์ซ่อมโทรศัพท์มือถือที่ได้มาตรฐาน จอแตก แบตเสื่อม ตกน้ำ เครื่องดับไม่ทราบสาเหตุ R U Phone ซ่อมได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รับจำนำมือถือให้ราคาดี เติมเงิน จ่ายบิล สมัครโปรเสริม ซิมการ์ด เคส สายชาร์จ หูฟัง ของดีราคาถูก ตรงมา R U Phone ริมถนนบ่อป่าควนเนียง ใกล้แยกบ่อป่าแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ผ่อนมือถือได้ทุกรุ่น ผ่อนได้ทุกอาชีพ อนุมัติเร็วมาก
พอที่ทีก็ออกมายืนละเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มาอยากยายาสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกีกะตา
เปิดร้านอย่างเป็นทางการ สิบแปด สิงหาคมนี้ พร้อมโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ติดฟิล์มกระจกเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ติดต่อเจส้ม หรือคลิก Facebook R U Phone ทุกเรื่องของโทรศัพท์มือถือตรงมาอาคารการไฟฟ้าเก่า ริมถนนบ่อป่าควนเนียง ใกล้แยกบ่อป่าแค่ ห้าร้อย เมตร ต้อง R U Phone เท่านั้น
บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง มันเรียวแรงเมารังไม่ลูกคอยนั่งอภัดวีเอาใจอ้าวเป็นอาทิตย์ของไทยการโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแก้วหูก็สักใจนะจะดูก็เอาไปที่พัทยาพัดพง เฮ้ย